สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ หรือว่าเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ หรือเดินทางไปท่องเที่ยวตามต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม แล้วก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ด้วยนั่นเองครับ และวันนี้นะครับผมมี Next-Gen Ford อยู่ 1 รุ่นนะครับที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น Rare Item สุดๆนะครับสำหรับเจ้า Next-Gen Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจนั่นเองนะครับคันนี้นะครับเป็นรถของคุณพี่ศิลปะนะครับที่จะเดินทางมารับรถในวันพรุ่งนี้ แล้วก็เดินทางต่อกลับบ้านที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันครับว่าในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest นะครับ Sport เพิ่มแพ็กเกจคันนี้ที่ผมได้บอกไว้เบื้องต้นว่าเป็นรุ่น Rare Item นะครับเพราะอะไรเขาถึง Rare Item เพราะอะไรลูกค้าถึงสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมดีไซน์ของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่ศิลปะได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคนะครับสำหรับที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับว่าคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับเป็นเจ้า Next-Gen Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับจะอยู่ที่ 1,484,000 บาทเท่านั้นครับและในรุ่นของตัวที่เพิ่มแพ็กเกจนะครับก็บวกเพียง 58,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาจะลดลงมาจากเดิม 2,000 บาทนะครับเขาจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับแล้วก็มาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบหรือว่าเทอร์โบเดี่ยวที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของแรงม้าแล้วก็แรงบิดต่างๆ ในช่วงที่เราขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองครับโอเคครับ และในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest Sport นะครับเขามาพร้อมกับสีที่มีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวมุกครับ บวก 12,000 บาทครับผม สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงิน สีส้ม บวก 12,000 บาทครับ และสีดำคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสียอดฮิต แล้วก็ rare item หายากสุดๆเลยนั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมดีไซน์ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยว่าในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest Sport คันนี้เขามีดีไซน์อะไรที่แปลกใหม่ไปบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ อันดับแรกครับในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest ครับเขาจะมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็น LED C Cam แบบนี้ครับ จะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running แบบนี้เลย ที่ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ระบบการส่องแสงสว่างของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบ LED Multi Reflector นั่นเองครับผมและเขาก็จะมาพร้อมกับกระจังด้านหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ากระจังด้านหน้าของเจ้า Next Gen Everest Sport นะครับ ในส่วนของ Texture นะครับโลโก้ Ford นะครับจะสังเกตว่า texture ของเขาจะเป็นสีแบบรมดำแบบนี้ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของ Next Gen Everest Sport นั่นเองครับ และในส่วนของเจ้าตัวที่เป็นตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับเขาจะได้ในส่วนของกล้องหน้านะครับ แล้วก็กล้องมอง 360 รอบคันมาด้วยนั่นเอง เรียกว่าได้ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัยมาครบครันเหมือนเจ้าตัว Titanium Top เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็กล่องเรดาร์ครับผมนี่เลยสำหรับตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับเขาก็จะมีเจ้ากล่องเรดาร์ตัวนี้มาด้วยนะครับ เอาไว้ตรวจจับทางเดินถนนต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินต่างๆ เซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านหน้าครับมีมาให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยนั่นเองครับ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้กับผู้ขับขี่นะครับในขณะที่ถอยจอดนั่นเองครับเป็นเซ็นเซอร์ป้องกันการชนนะครับแล้วจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกของเรานะครับจะเป็นแบบ LED ด้วย แล้วก็มีการทำงานที่ พิเศษมากกว่าไฟตัดหมอกทั่วไปนะครับ ในขณะที่เราหักพวงมาลัยไปทางขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวานะครับก็จะติดให้ครับ หรือเมื่อเวลาเราหักพวงมาลัยไปด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติดให้ และเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกเขาก็จะติดให้ทั้งคู่เลยนั่นเองครับโอเค เดี๋ยวเราถัดขึ้นมาทางด้านฝากระโปรงมั่งครับ ในส่วนของดีไซน์ครับฝากระโปรงมีการดีไซน์ออกแบบใหม่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับอะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะครับบนฝากระโปรง ซึ่งจะมาในรุ่นของ Next Gen Everest Sport เท่านั้นนะครับมีการดีไซน์นะครับออกแบบฝากระโปรงให้มีเส้นสายนะครับมี มิติมากยิ่งขึ้นนะครับที่ฉีดน้ำฝนครับถูกย้ายตำแหน่งนะครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงแบบนี้ครับจะช่วยในเรื่องของ Aerodynamic นะครับแรงต้านลมทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขานะครับจะสังเกตว่าทำให้ตัวรถของเรานะครับดูมีมิตินะครับดูหรูหราแล้วก็ดูมีความทัชดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับโอเค ในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าตัวรถนะครับของเจ้า Next Gen Everest Sport คันนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าคุณพี่ศิลปะนะครับไม่ได้เลือกเปลี่ยนกระจังด้านหน้านะครับ เพราะว่าคุณพี่บอกว่ากระจังหน้าเดิมๆของเจ้า Next Gen Everest Sport นี้ เขามีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับในตัวของโลโก้ Ford นะครับที่เป็นรมดำแบบนี้นะครับโอเค เรารับชมดีไซน์ด้านหน้าตัวรถกันไปแล้วครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถกันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ ในส่วนของดีไซน์ด้านข้างตัวรถนะครับ ในรุ่นของ Next Gen Ford นะครับเขามีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลนะครับ สิ่งที่ได้ตามมานั่นคือบอดี้ของตัวรถที่มีขนาดใหญ่ที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ รวมถึงดีไซน์ที่ Ford มีการพัฒนานะครับ ในส่วนของมิติตัวรถนะครับ ด้านข้างของเรานะครับ จะสังเกตว่ามีเส้นสายแบบนี้ครับ และตัวรถของเราจะดูมีความเหลี่ยมนะครับ ดูมีความทัชดูมีความเป็นอเมริกันมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ และเขาก็จะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับในรุ่นของ Next Gen Sport เขาก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำเงาแบบนี้เลย เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีดำเงาแบบนี้ในรุ่นของสีดำด้วยนั่นเองครับ แล้วก็คันนี้นะครับ โอ้โห หล่อมากๆครับ คุณพี่ศิลปะนะครับได้เลือกนะครับเปลี่ยนล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กลายใหม่ล่าสุดเลยจากสำนัก Lenso นั่นเองครับเป็นล้อแม็กลาย Jagger Ventus นะครับเป็นสีกันนะครับแล้วก็เขามาพร้อมกับออฟเซ็ตบวก 15 นะครับเมื่อเราใส่นะครับจะสังเกตว่ามิตินะครับการล้นออกจากซุ้มล้อนะครับจะล้นแค่นิดเดียวนะครับเรียกว่าหล่อลงตัวสุดๆเลย แล้วก็คุณพี่ศิลปะนะครับให้โจทย์ผมมาว่าอยากได้ในส่วนของยางที่มีดอกยางแต่ว่า ให้ความเงียบนะครับผมก็เลยแนะนำเป็นยางโตโยไทนะครับผมเป็นยาง AT3 รุ่นใหม่ของโตโยไทนั่นเองครับซีรีส์ยางนะครับผมใส่ให้นะครับเป็นซีรีส์ 26550 R20 นะครับยางตัวนี้นะครับก็เหมาะกับ all terrain นะครับคือเหมาะกับทุกสภาพผิวถนนเลยนะครับแล้วก็สามารถรองรับความเร็วสูงได้ด้วยนั่นเองครับรีดน้ำได้ดีเยี่ยมครับแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกนะครับในรุ่นของ Next Gen Everest Sport เขาจะเป็นระบบดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสเบรกคู่หลังด้วยนะครับพร้อมกับโช้คอัพที่เป็นแบบ Watt Link ด้วยนั่นเองครับ โอเค เราถัดขึ้นมาครับในส่วนของช่องระบายลมแก้มข้างครับในรุ่นของ Next Gen Everest Sport เขาจะเป็นสีดำแบบนี้ครับมีอักษรคำว่าเทอร์โบนะครับบ่งบอกว่ารถของเราเป็น single turbo แบบนี้เลย แล้วก็ตัดด้วยขอบที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับก็ช่วยระบายในเรื่องของความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับแล้วเขาก็มาพร้อมกับกระจกมองข้างครับที่มีการดีไซน์ออกแบบใหม่ครับกระจกมองข้างของเราจะมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น และฟอร์ดก็ยังคงเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับนั่นก็คือไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างแบบนี้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่เปลี่ยนช่องทางการจราจรนั่นเอง แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองด้านข้างแบบนี้ด้วยนั่นเองครับระบบ Blind Spot มีมาให้ครับการปรับและพับแบบอัตโนมัติก็มีมาให้ด้วยนั่นเองรวมถึงไฟส่องใต้กระจกแบบนี้ครับจะช่วยให้เวลากลางคืนนะครับเราเห็นทัศนวิสัยด้านข้างตัวรถได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของความปลอดภัย ให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่จะขึ้นไปในส่วนของตัวรถนั่นเองครับโอเค แล้วก็ในรุ่นของ Next Gen Everest Sport ครับเขาจะมาพร้อมกับ Smart Keyless ครับสามารถเปิดปิดล็อกรถได้อย่างง่ายดายครับเพียงแค่เอามือสัมผัสไปบริเวณนี้ เราก็จะสามารถเปิดล็อกรถได้นะครับหรือว่าเมื่อเวลาเราล็อกรถครับเราก็สามารถกดไปบริเวณนี้นะครับก็จะทำให้ตัวรถของเรานั้นล็อก ได้แบบอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับคันนี้นะครับคุณพี่ศิลปะนะครับเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกนะครับเป็นบานหน้า 40 ครับแล้วก็คู่หน้านะครับเป็น 60 แล้วก็รอบคันเป็น 80 นะครับเพื่อความเป็นส่วนตัวแล้วก็ทำให้ตัวรถของเราดูดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโอเค บันไดข้างมีมาให้ครับในรุ่นของ Next-Gen Everest Sport เป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับอะคริลิกนะครับคำว่า Sport นะครับบริเวณ ประตูคนขับแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ในรุ่นสปอร์ตนั่นเองนะครับ เป็นสีแบบนี้เลยเป็นสีดำด้านเนาะโอเค เราถัดกันขึ้นมาด้านบนหน่อยครับราวหลังคาครับสีดำด้านแบบนี้ครับในรุ่นของ Next-Gen Everest Sport นะครับเราไม่ต้องทำการ wrap สีอะไรแล้วครับอันนี้เป็นสีเดิมๆจากตัวรถเลยนะครับผมเป็นสีดำด้านแบบนี้สามารถยึดติด rack นะครับ rack หลังคาหรือว่าอุปกรณ์แคมปิ้งได้เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับผมบอกเลยว่า Next-Gen Everest Sport นะครับตอบโจทย์ทุกท่านอย่างแน่นอนครับโอเค เราถัดมาดูที่มิติด้านท้ายตัวรถครับ ในรุ่นของ Next Gen นะครับเขามีการขยายฐานล้อนะครับ นอกจากการขยายฐานล้อแล้วนะครับตำแหน่งของโช้คอัพครับเขายังถูกย้ายตำแหน่งออกมาอยู่นอกแคสซีนะครับ ในส่วนของตำแหน่งโช้คอัพที่ปรับเปลี่ยนใหม่ที่มาอยู่นอกแคสซีนั้น จะช่วยในเรื่องของสมรรถนะในการทรงตัวในการขับขี่นะครับ รวมถึงการรองรับน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ และในรุ่นของ Next Gen Everest Sport ครับเขายังเป็นดิสเบรกคู่หลังด้วยนั่นเองครับ อันนี้จะเป็นความสูงมิติเดิมจากตัวรถเลยนะครับ เราไม่ได้มีการโหลดหรือยกสูงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใส่กับยางซีรีส์ที่เป็น 265 50 R20 นะครับ ไม่มีการติดนะครับ เราไม่ต้องยกตัวรถด้วย รถของเราก็จะไม่หมดประกันด้วยนั่นเองครับ โอเคครับ มิติด้านข้างตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณพี่ศิลปะได้เลือกตกแต่ง ต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อลงตัวสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวล้อก็จะตัดกับสีตัวรถแบบนี้ทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายตัวรถกันต่อเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคครับ เรามารับชมในส่วนของมิติด้านท้ายตัวรถครับ ก่อนอื่นครับ ในรุ่นของ Next Gen Everest Sport ครับเขามาพร้อมกับไฟ LED ที่เป็น Signature ที่จะอยู่ในรุ่นของ Next Gen Everest Sport ขึ้นไปจนถึงตัวไทเทเนียม รวมถึงตัวเจ้า Next Gen Everest Wildtrak นั่นเองครับ จะเป็นไฟแบบ LED Full Size แบบนี้เลยครับ มาพร้อมกับอะคริลิกนะครับคำว่า Everest ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายแบบนี้ครับ กล้องมองถอยหลังมีมาให้ครับ ช่วยอำนวยความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราถอยจอดครับกรอบป้ายทะเบียนแท้จาก Ford ผมติดตั้งให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ในส่วนของโลโก้นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับเขาก็จะรมดำแบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ในรุ่นของรุ่นสปอร์ตครับ ที่ปัดน้ำฝนฝาท้ายครับมีมาให้ครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ที่อยู่บริเวณนี้นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของที่ฉีดน้ำนะครับในขณะที่ กระจกฝาท้ายของเรานะครับมีความสกปรกนะครับก็จะฉีดน้ำได้บริเวณนี้นั่นเอง ในรุ่นของ Next Gen Everest Sport ตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับฝาท้ายของเราจะเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับรวมถึงเขาจะมีระบบ Hand Free มาให้ด้วยนะครับในการที่จะเปิดฝาท้ายนะครับเรียกว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับมิติของห้องผู้โดยสารภายในนะครับก็กว้างใหญ่นะครับอันนี้ผมพับแค่ 2 แถวเนาะแถวที่ 3 ยังไม่ได้พับนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ คุณพี่ศิลปะนะครับได้เลือกเพิ่มเติมอุปกรณ์แท้จาก Ford นะครับเป็นกันแท้งใต้ท้องเครื่องนะครับ3 ชิ้นนะครับเรียกว่าไม่ต้องเพิ่มแพ็กเกจที่มาจากโรงงานนะครับเราสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมื่อติดตั้งตอนที่เราออกรถนั่นเองครับโอเค ฝาท้ายแบบไฟฟ้าครับสะดวกสบายแบบนี้นะครับมาพร้อมกับฝาท้ายที่เป็นระบบ hands-free ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านท้าย 4 จุดมีมาให้ครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยเพิ่มความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราถอยจอดด้วยนั่นเองครับและคันนี้นะครับคุณพี่ศิลปาบอกว่าอยากให้รถของเรานะครับ เร่ง มีอัตราการเร่งที่ดีขึ้นนะครับผมก็เลยแนะนำว่าให้ใส่ท่อนะครับเปลี่ยนท่อเป็นท่อไทเทเนียมนะครับจากสำนัก JTC นะครับเราเปลี่ยนให้ทั้งเส้นเลยนะครับผมอันนี้นะครับรับประกันว่าไม่มีการโชว์ของโค้ดหรือรูปเครื่องยนต์ต่างๆเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ไฮไลท์นะครับสำหรับสำนัก JTC นะครับในส่วนของท่อตัวไทเทเนียมตัวนี้ด้วยนั่นเองครับโอเคครับดีไซน์ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมดีไซน์ภายในห้องโดยสารและก็เทคโนโลยีในการขับขี่พร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับเรามารับชมในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสารก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจคันนี้กันต่อเลยครับอันดับแรกครับสิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับในรุ่นของ Next-Gen Ford ทุกรุ่นนะครับให้มาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาครับขับง่ายสะดวกสบายนะครับช่วยลดความเหนื่อยล้านะครับในขณะที่เราเดินทางไกลนะครับมาพร้อมกับปุ่มปรับมัลติมีเดียต่างๆนะครับรวมถึงในการตั้ง Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าการใช้งานของระบบ Lane Keeping ต่างๆนะครับการตั้งระยะห่างจากรถคันหน้านะครับและในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest Sport นะครับเขายังมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control ที่เป็น Stop and Go ด้วยนั่นเองครับเคลื่อนที่ตามรถคันหน้าครับหยุดรถตามรถคันหน้ารวมถึงการรักษาความเร็วด้วยนั่นเองครับ Lane Keeping Lane Centering มีให้ครับระบบความปลอดภัยครบครันครับและก็คันนี้นะครับเป็นรถปีใหม่นะครับตั้งแต่เดือน 3 ขึ้นมานะครับในรุ่นของ Ford นะครับในส่วนของหน้าปัดนะครับดิจิตอลนะครับในตัวเพิ่มแพ็กเกจนะครับเขาก็จะถูกตัดในส่วนของขนาดลงมานะครับซึ่งมีขนาดเล็กลงนะครับแต่ว่านั่นก็ไม่ใช่ปัญหาในการขับขี่ของเรานะครับโอเคในส่วนของหน้าปัดก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ในส่วนของหน้าจอกลางครับหน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 12 นิ้วก็ยังคงมีมาให้ในรุ่นของ Next Gen Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะครับจะมาพร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายครับรวมถึงการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับเป็นการเชื่อมต่อตัวรถเข้ากับรถของเรา จะสามารถสั่งใช้งานตัวรถได้เช็คพิกัดของตัวรถได้นะครับสามารถสั่งใช้งาน ปลดล็อกรถจากระยะไกลล็อกรถจากระยะไกลหรือแม้กระทั่งการสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลก็สามารถใช้งานได้นะครับรวมถึงการใช้กล้องนะครับมอง 360 องศาในขณะที่ความเร็วต่ำนะครับเราก็สามารถใช้งานได้หรือว่าในขณะที่เราขับในทางออฟโรดทางขรุขระต่างๆนะครับเราไม่ชินกับทัศนวิสัยนะครับเราก็สามารถเลือกในส่วนของโหมดที่ความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับกล้องก็จะแสดงผลให้เรานั่นเองนะครับผม ออโต้โฮครับเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครับในรุ่นของ Next-Gen Everest Sport ครับก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายนะครับให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ขับรถในเมืองนะครับเราสามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกได้นะครับเมื่อเราเหยียบเบรกจนรถหยุดนิ่งแล้วนะครับรถก็จะไม่มีการไหลครับแต่เมื่อเราจะให้รถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับเพียงแค่เราแตะคันเร่งครับรถก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับโดยที่เราจะไม่ต้องเปลี่ยนในส่วนของตำแหน่งของเกียร์ด้วยนั่นเองครับและเขาก็ยังมีโหมดในส่วนของโหมดการขับขี่มาให้ทั้งหมด4โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับ โหมดประหยัดครับผมโหมดลากพ่วงแล้วก็โหมดถนนลื่นครับ Slippery นะครับก็ สามารถใช้งานได้นะครับปกติครับประหยัดครับ ลากพ่วง ถนนลื่นนะครับ Slippery นะครับก็สามารถกดจากปุ่มการใช้งานเลือกโหมดการขับขี่ได้นั่นเองครับแท่นชาร์จ wireless ไร้สายมีมาให้ครับ wireless charger นะครับมาพร้อมกับช่องเสียบ USB USB Type C มาให้ครับและ Ford ก็ยังคงคำนึงถึงในส่วนของปุ่ม manual ครับการเปิดปิดแอร์ครับเปิดปิดเครื่องเสียงครับแล้วก็ในส่วนของการเปิดปิดคอมแอร์นะครับไฟฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้ครับรถของเรานะครับ ไม่สามารถปิดหน้าจอได้นะครับ แต่ว่ารถของเราสามารถลดแสงไฟที่จะช่วยแยงตาได้นะครับ โดยที่จะอยู่บริเวณข้างคนขับแบบนี้นะครับ เราสามารถลดได้นะครับ หน้าจอของเราก็จะมืดลงนะครับ ไม่แยงตาในเมื่อเวลาขับรถกลางคืนนะครับ เมื่อเวลาเราต้องการให้มันสว่างขึ้นเราก็กดปุ่มนี้นะครับ แล้วเขาก็มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติครับ รวมถึงการเปิดปิดไฟสูงแบบอัตโนมัติด้วยนั่นเองครับ ที่วางแก้วน้ำมีมาให้ครับ แล้วก็ช่องเก็บสัมภาระต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับที่ชอบเก็บของไว้ในรถนะครับ แล้วเขาก็ยังมาพร้อมกับเบาะหนังครับ เบาะหนังคู่หน้าครับ ปรับไฟฟ้าให้ทั้งคู่หน้าเลย เบาะหนังของเขาจะเป็น signature นะครับ มีการปั๊มคำว่าโลโก้คำว่าสปอร์ตนะครับลงไปที่พนักพิงด้วยนะครับ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนั่นเอง กระจกมองหลังปรับแสงก็มีมาให้ด้วยนั่นเองครับ ในรุ่นของ Next Gen Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจคันนี้ คุ้มค่าตอบโจทย์จริงๆครับ 1,484,000 บาทเท่านั้นครับ ในรุ่นของ Next-Gen Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจนะครับ บวกแพ็กเกจอีก 58,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับ ผมพาทุกท่านรับชมในส่วนของดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจคันนี้แล้ว ผมคิดว่าต้องถูกใจท่านผู้ชมทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของโปรโมชั่นดีๆกันต่อด้านหน้าตัวรถเลยครับ ไปรับชมครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาทุกท่านไปรับชมดีไซน์ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องโดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ford Everest Sport ตัวเพิ่มแพ็กเกจคันนี้กันแล้ว ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับราคา 1,484,000 บาท แล้วก็ค่าแพ็กเกจอีก 58,000 บาทแน่นอนครับ คันนี้นะครับก็เป็นรถของคุณพี่ศิลปะนะครับที่คุณพี่จะเดินทางมารับในวันพรุ่งนี้นะครับยังไงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจและกำลังนั่งรับชมคลิปนี้อยู่นะครับก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่เบอร์ 0858866455 ครับหรือว่าจะสอบถามในส่วนของรายละเอียดของตัวรถ ข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมหรือว่ารายละเอียดของชุดแต่งต่างๆนะครับผมก็มีชุดแต่งต่างๆให้เลือกเยอะแยะมากมายเลย รวมถึงผมมีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยแล้วกันนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลย หรือว่าจะนัดมาเจอกันที่โชว์รูมก็ยินดีนะครับโทรมานัดก่อนล่วงหน้าได้เลยนะครับผมจะพาชมในส่วนของชุดแต่งแล้วก็ตัวรถต่างๆ เรามีตัวรถรวมถึงบริการ test drive ให้ด้วยนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมไอซ์ Next Gen Club Ford ครับขออนุญาตลาไปด้วยคลิปนี้และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในปี 2566 นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ